สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORGAMER ครับและนี่คือเกม Devil May Cry ภาคที่ 5 นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันต่อนะครับ และนี่ก็เป็น part ที่ 5 แล้วนะครับ มา ความเดิมจากตอนที่แล้วเราได้เล่นตัว V ใช่ไหม แล้ว V ก็ตกลงมาข้างล่างนะครับโดนพวกปีศาจบัน จู่โจมเนาะ วันที่ 15 มิถุนายนนะฮะ 7:27 น.โหเดินไปแล้วฮะ
We're alive!
เรายังไม่ ตายเรารอด
We made it! It's our lucky day, V.
วันนี้ดงเฮงนะวีไปเล่นไพ่กันหน่อยไหม
Let's go find cards.
These Qliphoth roots.
นี่มันคือร่างของไคฟอส
They're everywhere.
มันกระจายไปทั่ว
Well,
โอ้ตอนนี้เราอยู่ใต้ดิน
we are underground.
Then I guess we have some clearing up to do.
เหมือนว่า เรามีงานเก็บกวาดให้ทำอีกนะ
And me without my gardening shears.
แฮะข้าไม่ได้เอาเสียมมาซะด้วยสิ โอเคครับ ไป ก็ยังคงได้เล่นตัว V อยู่เนาะ อันนี้ก็มีให้ปรับแต่งนะครับ V ใช้กระเป๋าเงินเดียวกับเนโรเนาะ มีอะไรให้เราซื้อได้ไหมนะ ดูสิความสามารถ นะครับ คลิกก่อนนะ อ๋อ นี่ยัง นี่ เดินเร็วเหรอ <laughs> อ๋อ นี่ซื้อแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ย โปรโมชั่น เอมี่สเต็ป แพงนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห Devil Trigger แพงอยู่ ทำไมมันแพงจังวะ อ่ะยังไม่เอาได้ไหม ไม้เท้าโหไม้เท้า50,000ใจเย็นพ่อหนุ่มเดี๋ยวอีกา ผมว่าพี่เสือน่าจะดีสุด ขอลองดูพี่เสือเลยนะ อ๋อ เฮ้ย อันเนี้ย ชิป ผมว่าอันนี้น่าจะซื้อได้ครับ มา 12,000ได้อยู่ 5,000เลยเหรอ กดค้างแล้วก็ปล่อยครับโอเค ซื้อคอมโบให้เจ้าวีหน่อยนะครับ อ้าว เงินเหลือ 64,000 ก็พอก่อนครับประมาณนี้ ดีครับทีนี้ก็ได้คอมโบเพิ่มเนาะ ไปเริ่มภารกิจครับ โอเคไป
Now to find an exit.
ต้องหาทางออกแล้วล่ะ ใช่ต้องหาทางออกแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้วไปเลยเสือดำเปรมชัย
Slice 'em, gouge 'em.
ยัง มันมา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจัดการ มันเสือดำเปรมชัย
Slice 'em.
ถอยก่อน โอ้ยโอ้โห
Gouge 'em.
มาดิมา โอ้ย
At your pleasure.
ผมไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับสำหรับ Devil May Cry นะ
Pierce through 'em.
เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว
Pin 'em to the wall.
มันกดตัวอะไรเข้าไปโจมตีวะผมลืมแป๊บนึงนะ โอเคแบบนี้เองจำได้แล้ว มา นี่ไงล่ะ อุ้ย
Pierce through 'em.
มาตีมันลูก
Slice 'em. No escape.
อ๋อ มาเดินมาครับผมจำไม่ได้ว่ามันบิงไปยังไงนะ ลืม
Slice 'em. Pin 'em to the wall.
มาดิ ดีมาก โอเคนะครับโอ้โหโคตรเท่ เอาจริงๆนะตั้งแต่ part 4มาผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ <laughs> ลืม ไป จะไหวป่าวะ
Can't move forward without
ดูท่าไปต่อไม่ได้อะถ้าไม่จัดการพวกนี้นะครับ ดีมากลุมมันลูกเสือดำเปรมชัย แอนพี่นก
Pierce through 'em.
โอเคทางเปิด ต้องใช้เวลาในการคุ้นชินนะครับ คือต้องบอกว่า Devil May Cry เนี่ยจะลง ทุกวันอาทิตย์ถูกไหม ทุกวันอาทิตย์นะ อาทิตย์หนึ่งลงครั้งหนึ่งครับ ผมก็เลย ลืมไปบ้าง <laughs> โอเคครับต่อไปเรามาทางนี้ครับ เอ๊ะ โอ้อะไรมีอะไรตรงนู้นเปล่าวะอ๋อไม่มีโอเคทางนี้ถูกแล้วไปครับไปครับ โอ้โหนี่มันภายในโรงงานเหรอเนี่ย เอาละไป เจ้ายักษ์เหล็กข้างนอกมันอารมณ์บูดน่าดูเลยระวังเพดานร่วงใส่นะวี โอเค ไปทางไหนเลยเนี่ยอ๋อเดี๋ยวมีให้ เก็บ
I need you.
เก็บ เสร็จแล้วก็ แป๊บนึงนะ งง โอเคมันต้องขึ้นนี้อึ๊บ เอ้าโดดไม่ถึง ขอที่ นี่ครับ โอ้ยกระโดดไม่ได้แป๊บนึงนะ มันต้องกระโดดแบบนี้ก่อน โอ้ยกระโดดโอเค มา จัดการโอ้ยลาก อะไรกันวะเนี่ย จัดการมันจัดการมันจัดการมัน จัดการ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 ดีมาก นี่ไงโอ้ยังครับ โอ้ย โอเค แม่ ลากของไคฟอสครับ มีอะไรตรงนี้ไหม เฮ้ยตรงนี้เหรอ โอเค เก็บซะหน่อยดีมาก ไปต่อนะ ข้างบนโอ้ เดี๋ยวโอเคเก็บไปหน่อย ข้างบนมี มุมกล้องของ Devil May Cry ผมอาจจะอ้าว โอ้เดี๋ยวก่อน เอ้า ปะโท โดนเราไปด้วยครับ <laughs> โอ้โหดูดีมากดีมาก โอ้เดี๋ยวก่อน เวรมันเกิดทำเราแบนแล้วนะหักขามันข้างดีไหม จัดการมันลูกจัดการโอ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ไงล่ะ โหโคตรเท่เริ่มเล่นเป็นแล้วเว้ย มา
Gouge.
ที นี่ไงล่ะ ดีมากดีมาก จัดการมันลูกจัดการมัน
Gouge.
ขอปิดฉากได้บอนี่เป็นไง <laughs> เฮ้ยหมดยังวะ อ๋อนี่เหรอข้างบนข้างบน นี่ไงล่ะ ค้างคาวเหรอค้างคาวปีกเขียวเหรอฮะ นี่ไง เท่ตลอด นะครับพี่วีนะ ชื่อจริงชื่อชัชวีหยอกหยอกหยอกชื่อวีเฉยๆ <laughs> ไป ผมจำไม่ได้ว่าอัญเชิญโกเลมกดตัวอะไรวะ เฮ้ยดูดิมีอะไรป่าวะ ไม่น่าไปได้โอเค โอ้ทางนี้ครับ มาดินี่ไงล่ะจัดการมันลูก จัดการมันจัดการมัน ท่าใหม่ของพี่เสือค้างแล้วปล่อย โอเค มีทางไปต่อนะครับ โอเค มองให้ทั่วก่อน เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
Gouge.
โอ้ย นี่ไงล่ะ ดีมาก มาตัวที่2ครับ double kill ครับตัวที่3ครับ triple kill เอ้ย มันต้องอย่างนี้ดิวะ โอเค ไม่ทราบว่าเอ้ยโอ้โหตรงนี้มีอะไรให้เก็บด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิ้นส่วนผนึกสีน้ำเงินนะครับผมดีมาก บอกว่าจะไม่มี monster อะไรแถวๆนี้นะ ไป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  ทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับเราเพิ่งเปิดทางไปทางนี้ใช่ไหมดีมาก ลอยละลิ้วทางนี้เอ้ยเกือบ
It's your turn. Slice.
โอเค เก็บไปเลย โอ้โห อะไรวะเกิดอะไรขึ้น ผนึกครับ นี่ โอ้ย
Now get to work.
เอ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมัน
Die.
ขึ้นทางนี้ทางนี้ปะ ทางนี้นะ ไม่น่ามีอะไร <laughs> ผมยิ่งหลงทิศหลงทางอุ้ยโอ้โห เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแล้วยิงมันลูกยิงมัน
Slice.
ยิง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  ยิงยิงยิง ยิงมันยิงมัน
Slice.
ยิงมาเลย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 จัดการมัน
Pin to the wall.
ยังไม่ตาย โอ้ยโอ้โห โอเค มันตายไหมเนี่ย โอเคมันน่าจะตายแล้วครับ ไป อุ้ย โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย เอาละ เอาละอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะ ตัวแม่เหรอ ฮะ โอ้โห เอบูซ่าควีน โอ้โห นางพญามาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดการมันเร็วด่วน
Pierce the wall.
เฮ้ยผมแปลงร่างไม่ได้อะแปลงร่างกับตัวอะไรจีเหรอ
May not.
ไม่โอ้โห
Slice him.
ผมแปลงร่าง ได้แล้วครับโกเลมจัดการมันลูกจัดการจัดการ จัดการมันจัดการมัน นี่ไง นี่ทุบมันลูกทุบมันทุบมัน อ้าวโกเลมหาย
At your pleasure. Pin him to the wall.
ปิดฉากครับเยอะ โอ้โห สุดยอด เมื่อกี้ผมอัญเชิญโกเลมโดยสัญชาตญาณนะครับทุกคน <laughs> โอเค เก็บของก่อน ตรงนู้นมีอะไรให้เก็บไหมมีนี่ไง เยี่ยมยอด เดี๋ยวก็มีครับ ไม่รู้ว่าเล่นไปถึงเมื่อไหร่นะ โอเค อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ ดีมาก ผมเจอกระป๋องกระแป๋งอะไรอีกแล้วเว้ย โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิยิงมัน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  ยิงมันยิงมัน โอ้โห
There must be an escape route.
ต้องมีทางออกสักที่สิใช่ต้องมีดิวะ แน่นอนต้องมีทางออกครับนี่ จัดการมันลูกจัดการมันจัดการมัน
Pin him to the wall.
ดีดีดี โอเค ใกล้จะออกไปข้างนอกหรือยังเอ่ย นี่ไงเฮ้ยมีหลุมมีหลุม แต่ว่าตรงนู้นมันมีอะไรให้เราเก็บด้วยครับ เฮ้ยหลุมนั่นมีอะไรอ่ะเราน่าจะไปดูกันนะ โอเคแต่ก่อนไปดูอ่ะ เราเก็บของได้ปะ ดูน่ะตรงนู้นมีของอยู่ครับ ลองดูครับ อ๋อตรงนี้เก็บได้ง่ายๆมาตีมัน ตีมันลูกทางนี้ทางนี้ โหต้องอย่างนี้ดิ แล้วเราก็กระโดดชึบชึบ อ่ะมาตีมันลูก
Pin him to the wall.
ยังไงต่อ โอ้ยจะขึ้นไอ้ตรงนี้ยังไงอะ จะขึ้นตรงนี้ยังไงวะเนี่ย ตรงนี้ได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราก็กระโดด โอเค ขโมยนู้นครับ one two จังโก้ โอเคครับ นี่ชิ้นส่วนผนึกสีม่วงอีกแล้วครับ ดีมาก มันต้องอย่างนี้ครับ โอเคเราก็ต้องกลับไปลงหลุมเหมือนเดิม นะครับ ไปทางไปต่อเนาะ อันนี้ก็มาเก็บของให้ดูครับนี่โอ้โห โอเค เฮ้ยโอ้โหจะออกมาข้างนอกเหรอเฮ้ย ไม่ใช่ด้านนู้นด้านนู้น ด้านนู้นครับ ไปไปไป หนทางอีกยาวไกลครับผมดีมาก ไปครับ
This way, I guess.
ฉันคิดว่าทางนี้ทางออกเลยนะ ใช่แล้วที่ไหนกันล่ะเพื่อน ตีมัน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  บึ้มไปเด้บึ้มไปเด้บึ้มไปเด้ ดีมากดีมากจัดการมันจัดการมัน ถ้าไม่ตายเสือดำค้างปล่อย ได้ไหม ค้างปล่อย อ๋อนี่ไง โอ้โห ดีมาก จัดการมันจัดการ ได้ยัง อุ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้องข่าวเนี่ยนี่ได้แล้ว เรียบร้อยครับ อุ้ยนางพญา ต่อยต่อย ต่อยปล่อยต่อยต่อยต่อย โอ้เฮ้ยระวัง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 
Slice him.
โอ้โห
Fall.
นี่ไงตัวนี้เอาไปเลย จึบจึบ มานี่ไงล่ะครับ เดี๋ยวตัวนี้อีกหนึ่งตัว มาดิครับ สืบมาโอ้โห โอ้ย
Pin 'em to the wall.
มาเอามาดิมาดิมาดิ อย่า มาลุยครับไอ้นางพญา เทสโกเย กรีดท้องมาเลย เหมาะในการมาทำเป็นภาพปกอย่างยิ่ง สบายบือครับ โอ้โห เก็บของครับ ไป วิ่งครับ เมื่อไหร่จะออกไปข้างนอกอ่ะ ประเด็นมันตรงนี้แหละ เฮ้ยโอ้โหอีกแล้วเหรอ ตีมันลูกตีมัน อย่าไปหยอง นี่ไง หูยผนึกสีทองครับดีแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยังไม่ตายเหรอ
Pin 'em to the wall.
มีเหรอมีเหรอมีเหรอ ไปทางไหนวะเนี่ย ทางตันแน่นอน ทางตัน นี่ก็ทางตัน โอ้ยังไม่ตายยังมีอีกเหรอ โอ้โห ไม่หมดไม่สิ้น เอาทันที อ๋อทางนี้ทางนี้โอเค เข้ามาเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้า มามึงเข้ามา มาดินี่โอ้โหดู พี่เสือดำพี่เสือดำเปรมชัยดีมาก ทำไมผมใช้คอมโบนะไม่ได้วะ กดค้างอ่ะ ถ้าก็ปล่อย กดค้างแล้วปล่อย
Slice 'em.
แปลเป็นเม่น ไม่ได้เหรอ
Slice 'em.
โอ้ยโอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ เมื่อไหร่มันจะหมดสักทีวะ เพลงมันยังไม่จบเลยครับ ข้างหน้าโอ้ข้างหน้าครับข้างหน้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไปไหน มึงอยู่ไหน
At your pleasure.
โอเค หนีไปแล้วครับมันหนีไปแล้ว และนี่ก็คือทางออกครับ ดีมาก ออกมาได้แล้วครับ หลังจากหลงทางอยู่ใต้ดิน ฮู้ฮู้ออกมาข้างนอกได้สักทีดูนั่นสิโทรศัพท์นี่ อ้าว เจอโทรศัพท์แสดงว่า ผมจะเจอบอสแล้วเหรอ เนาะ โอ้ยโอ้โหแค่เดินชนก็พังแล้วนะครับ ผมคิดว่าผม ลองโทรหา นิโคหน่อยได้ไหม อยากรู้ว่าแกอยู่ไหน แต่คงไม่ได้ซื้อของแล้วนะ หยอดเหรียญครับ
Hey,
เฮ้เธอช่วยหน่อยสิ
use a hand.
ได้เลย รออยู่ตรงนั้นนะ โอ้โหรอนานครับหลับไปแล้วครับ อ้าวมาแล้ว รอนานเหลือเกิน พี่เสือดำก็หลับกับเขาไปด้วยนะวันนี้ มาจากไหนวะอาเจ้ โอ้โหมาจากใต้ดินครับผม ชอบฉากอลังการที่เจ๊มาวะ โอเค แค่อยากเห็นว่าเจ๊มันมาทางไหนใช่ไหมแต่ผมไม่ซื้อนะ ผมจะไป สู้เลย นะครับ เฮ้ยใครวะ ใครอะโอ้โหดู มันฟัดนั่นไงปัญหาใหญ่แล้วแต่หมอนั่นมันใครอะข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไม่เคยเจอนกปีศาจด้วยเดี๋ยวก่อนเงียบๆ จงไปตามหาดาบปีศาจสปาด้าเจ้ารู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ดาบสปาด้าไงเขาบอกข้าว่าปล่อยไว้อย่างนั้นแต่ว่ามันช่างกวนใจข้าเหลือเกิน ตราบใดที่ยังมีสายเลือดของสปาด้าอยู่ ข้าจะไม่ยอมเสี่ยงอะไรทั้งนั้น เจ้าเข้าใจใช่ไหมมันฟัก หายเจอ แล้วทำลายมันซะ เพียงเท่านี้ ช่วงเวลาของเขาก็จะเป็นที่ประจักษ์ โอ้โห สั่งงานแล้วก็ไปครับ ดาบของสปาด้า อย่างนี้นี่เอง อ้าว อัศวินดำไกอาเหรอ โอ้โห มาแล้ว เฮลเดอร์เกอเรียไนท์ ทหารม้าแห่งอเวจี
I see.
เข้าใจแล้ว
I know what you are.
ฉันรู้ว่าแกเป็นใคร
Don't worry.
อย่ากังวล
I'll be gentle.
เดี๋ยวจะออมมือให้ นี่ เท่ตลอด เอาอีกแล้วนะ เท่อีกแล้วนะ มาดิครับ บอสครับ
Gouge.
มันได้รับมอบหมายว่าให้ไปตามหาดาบสปาด้านะ ดาบปีศาจเฮ้ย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 หลบได้หลบได้
Gouge.
คาถาอัญเชิญมันกดตัวอะไรวะ อ่อนแอ เจ้าสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ มึงเลยขั้นต่ำ เดี๋ยวได้รู้ว่าใครกันแน่ที่อ่อนแอ
One thought
ตีมันลูก
fills immense.
จงตั้งมั่นอย่าวอกแวก
No.
มันใช้เวลาไล่บทกวีไหม เดี๋ยวนะนี่มันแปลว่าอะไร
Where there's a will,
แต่หากยังตั้งมั่นเส้นทางก็จะเปิดออกเอาละไปได้ คาถาอัญเชิญ นี่ไงล่ะ ตีมันลูก อัญเชิญเป็นแล้วเว้ย โกเลมจัดการมันลูก จัดการมัน ดีมาก ดีมาก โอ้ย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  โดนแช่แข็ง โกเลมหาย หลบได้หลบได้มาดิมาดิมาดิ โอ้ยัง หลบได้อีกแล้วอุ้ยโดนแช่แข็งครับ
Pin him to the wall.
ตีมันตีมัน โอ้มันใกล้จะเดสมอลเล่แล้ว คาถาอัญเชิญ ระวังนะวีเจ้านี่มัน
Take that momentum.
ร้อยแรงม้าร้อยแรงม้าคืออะไรวะ
Right back.
จะรับกระแสนั่นแล้วก็ท้อมันกลับไปเอง เอาอีกทีนึง โอ้ my god เฮ้ยเอาอย่างเงี้ยตีมันลูกมันจะตายแล้วดีมาก มาครับ โอ้โหแทงไปเลย
Measured by the clock, but of wisdom no clock can measure.
ครับ โคตร สวย นี่ไงล่ะเรียบร้อย โอ้ยตกม้าไปแล้วครับ ยังไง เฮ้ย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 ตามไปตามไป โอ้ยหมดแรงวี
I'm fine.
ไม่เป็นไร
I must chase him.
ฉันต้องตามมันไป
If the Devil Sword Sparta still exists,
ถ้าดาบปีศาจสปาร์ต้ายังอยู่นั่นคือความหวังเดียวของเรา
it may very well be our only hope.
วีข้าขอขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะ หากเจ้าหามันเจอแล้วทำไงต่อเจ้าต้องแข็งแกร่งทั้งกายและใจเพื่อถือดาบซึ่งไม่ใช่เจ้า ไม่อยากพูดตรงๆนะแต่ดาบสปาร์ต้ามันเกินมือเจ้า
For me.
สำหรับฉันน่ะใช่
But what if the boy,
แต่ถ้าเป็นเด็กนั่นแล้วก็
Nero?
เนโร โอ้โห กะว่าจะไปตามหาดาบปีศาจสปาร์ด้าแล้วก็เอามาให้เนโรนะครับ นี่คือชิ้นส่วนของไอ้บอสตัวเมื่อกี้นี้นะ มันน่าจะเอาไปทำแขนเนโรได้ไปกัน
Once we are near the Sparta,
เมื่อเราเข้าใกล้ดาบสปาร์ด้า
even I should
แม้แต่ฉันเองก็อาจจะรู้สึกถึงมันได้
sense its presence.
โอ้โห เหนื่อยเลยครับวันนี้ ได้ achievement ด้วยนะฮะโอ้โห เล่นตั้งนานครับ เอ้ยผมแรง S เลยเหรอ สุดยอด โอเคครับสำหรับ part ที่ 5 เนาะ ก็ได้กลับมาเล่น Devil May Cry อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะลงทุกวันอาทิตย์นะครับ ตอนเที่ยงเป็นต้นไปเนาะฝากติดตาม Devil May Cry ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะฮะสวัสดีครับ